เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคุยข่าวเช้า วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ แน่นอนว่าคุณหมอก็จะมาให้ความรู้กับเราเรื่องของการดูแลสุขภาพตามแนวทางศาสตร์แพทย์แผนจีนนะครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องของการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพฤกษ์อัมพาตใช่ค่ะ
ครับ
คือเมื่อวานได้มีคนไข้เข้ามาค่ะ แล้วก็ได้พูดกันเรื่องนี้คือคนไข้หลายๆคนค่ะที่บังเอิญหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบเนาะแล้วหลายๆคนค่ะก็พูดแบบเหมือนหมดกำลังใจมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะหมอก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์หลายๆคนนะคะที่เกิดสมมติว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เดินไม่ได้ไม่มีแรงเราต้องพูดก่อนว่าอัมพฤกษ์อัมพาตคืออะไรหนึ่งก็คือ พูดง่ายๆก็คือเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบทำให้ซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายอ่อนแรง ทั้งแขนและขา บางคนอาจจะส่งผลต่อระบบการพูด ความจำอารมณ์ด้วยบางคนค่ะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็จะเกิดนอกจากที่จะกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงแล้วพูดไม่ได้ความจำไม่ดีอารมณ์หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวอันนี้ก็เป็นผลจากอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนกันแต่ที่เห็นเด่นชัดที่เราเป็นปัญหากันก็คือซีกใดซีกหนึ่งใช้ไม่ได้เลย แล้วทำให้หลายๆคนค่ะหมดกำลังใจหลายๆคนนะคะไปหาแพทย์แผนปัจจุบันเราต้องพูดกันตรงนี้ชัดๆก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นแล้วมันไม่หายค่ะส่วนมากเขาก็จะแบบทำอะไรไม่ได้ถ้าไปหาแพทย์แผนปัจจุบันในโรงพยาบาลนะคะเขาจะแนะนำให้กายภาพบำบัด แล้วก็กินยาลดความดันเบาหวานแล้วหลังจากนั้นก็ฟื้นฟูตัวเองทำให้คนไข้หมดกำลังใจหมออยากจะเสนออีกช้อยส์หนึ่งก็คือแพทย์ทางเลือกนะคะก็คือแพทย์แผนจีนแพทย์แผนจีนสามารถรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตได้ผลดีมากๆหมอบอกเลยว่าถ้าเกิดคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เกิน1เดือนนะคะแล้วได้เข้ามารับการรักษาด้วยวิธีการฝังเข็มอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งคนไข้มีโอกาสกลับมาเดินได้หลายๆเคสค่ะที่คนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วได้มาทำไม่เกิน1เดือนแรกคนไข้กลับมาเดินได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ1เดือนแรกจะเป็นช่วงเวลาทองที่ได้ผลดีมากๆและคนไข้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติได้ส่วนในช่วง 1-3 เดือนเป็นช่วงที่คนไข้ยังพัฒนาได้ค่ะแต่พัฒนาได้ช้าลงกว่าเดิมสามารถดีขึ้นได้อาจจะเดินได้แต่ว่าก็จะช้าลง 3-6 เดือนก็ยังเป็นช่วงที่พัฒนาได้แต่ช้ามากๆแล้วแต่ถ้าเกิดเกิน1ปีสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะมันก็จะพัฒนาไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสมมติว่า บังเอิญหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ยหมออยากให้ลองเข้ามาปรึกษาแพทย์ทางเลือกก็คือแพทย์แผนจีนทำการฝังเข็มควบคู่กับการกายภาพบำบัดตัวเองมันจะสามารถทำให้คนไข้ค่ะมีโอกาสกลับมาเดินได้เลยแล้วก็ได้ผลดีมากๆหลายๆคนที่ผ่านมือหมอก็คือกลับมาเดินได้ปกติเลยนะ
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆหลายๆคนถ้าเป็นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันเป็นแล้วเราไม่ทำการรักษาหรือกายภาพบำบัดเขาถามว่าทำไมเกิน1ปีแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ดีขึ้นล่ะหมอ จริงๆมันควรจะถ้ามันรักษาได้มันควรจะรักษาได้ตลอด คือกล้ามเนื้อของคนเราค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้รับการใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ มันจะมีการลีบแล้วก็ฝ่อไป อย่างสมมติคนที่เป็นอัมพาตเขาจะไม่มีแรงซีกใดซีกหนึ่ง คนไข้ก็จะพยายามใช้งานอีกซีกหนึ่ง โดยที่อีกซีกหนึ่งเราจะลืมไปเลยว่ามีเขา เขาจะไม่ใช้สมองสั่งการ เขาจะไม่ใช้กล้ามเนื้อจากที่เคยมีค่ะ มันก็จะลีบลงเรื่อยๆ ลีบลงเรื่อยๆ ข้อต่อเอย แขนเอย เข่าเอย มันจะเริ่มติด หลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มงอ หลายๆคนค่ะ เคยเห็นไหมคนที่เป็นอัมพาตแล้วแขนจะยืดไม่ได้เลย จะงอหงิกอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้กายภาพบำบัดหรือใช้งานซีกนั้นเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ข้อต่อของเรา กระดูกของเรา เอ็นของเรายึด งอ กล้ามเนื้อลีบแบบนั้นล่ะค่ะ มันจะทำให้เราไม่สามารถฟื้นฟูและพัฒนาเขาได้แล้ว เพราะว่าร่างกายเรากล้ามเนื้อมันได้เสียไปแล้ว เมื่อไหร่ที่ไม่มีกล้ามเนื้อในการพยุงกระดูก มันก็จะไม่สามารถเดินได้
อืม
ใช่ค่ะ
ครับดังนั้นการรักษาเนี่ยจริงๆสามารถทำควบคู่กันไปทั้งแพทย์แผนปัจจุบันที่จะแนะนำให้ทั้งกินยาทั้งกายภาพบำบัด
ใช่ค่ะ
ส่วนแพทย์ทางเลือก
ก็ฝังเข็มควบคู่เข้าไป
ก็ฝังเข็มคู่กันไป
ใช่แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ย เราจะมียารักษาก็คือไม่เกิน3ชั่วโมงแรก สมมติว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันรู้สึกซีกใดซีกหนึ่งอ่อนแรงหน้าเบี้ยว ให้รีบไปโรงพยาบาลค่ะ เรามีการฉีดยาละลายลิ่มเลือดถูกต้อง แต่ถ้าเกิดมันผ่านจุดนั้นมาแล้ว โดยปกติเราต้องพูดตรงๆเลยค่ะว่า อัมพฤกษ์อัมพาตไม่มียารักษา แล้วหมอเขาก็ไม่ได้ให้กินยาอะไรเลยที่เป็นรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตเขาจะเน้นให้กินยาลดความดัน ลดเบาหวาน หลังจากนั้นกายภาพบำบัดตัวเอง
อืม
หลายๆคนมองว่ามัน หมดหวังสิ้นหวังไม่มีทางรักษา ลองมาฝังเข็มดูค่ะ แล้วค่อยถอดใจ
อืมแต่ต้องย้ำว่าขอให้เป็นในเวลาทอง1เดือนแรก
ใช่ แล้วก็1เดือนแรกเป็นช่วงที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่เกิน6เดือนก็คือ1ถึง6เดือนก็ยังพัฒนาได้
ครับ
แต่ว่าช้าลง แต่เวลาทองของเขาจริงๆก็คือ1เดือนแรก
อืม
คนไข้จะพัฒนาได้ดีมากๆ ถ้าได้มาค่ะ ถ้าคนไข้ยังพอมีแรงหมอมั่นใจเลยค่ะว่าเขาเดินได้ ถ้าเขาปฏิบัติตัวมาตรง มาถี่ มาบ่อยๆ ฟื้นฟูบ่อยๆ
อืม
และกายภาพตัวเองหมอมั่นใจมากๆว่าเขาจะเดินได้
ครับ
อาจจะไม่ได้เดินเหมือนคนปกติ แต่ต้องเดินได้โดยใช้ไม้เท้าช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องมีคนคอยมาอุ้มพยุงตลอดเวลาใช่ค่ะ
อืม ครับทีนี้กรอบเวลาในการรักษาครับที่บอกว่าสัปดาห์ละ2-3ครั้งมาฝังเข็มแล้วระยะเวลาที่ว่าสัปดาห์ละ2-3ครั้งเนี่ยกี่สัปดาห์ถึงจะเห็นผลเห็นพัฒนาการนะครับ
โดยปกติแล้วนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ10ครั้งการรักษา ถ้าเกิดคนไข้มาต่อเนื่องไม่เกิน1เดือนค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยดีขึ้นใช้งานได้ดีขึ้น
อืม
โดยปกตินะคะสำหรับอัมพฤกษ์อัมพาตหมอจะ pattern การรักษาให้เขาสัปดาห์ละ2ครั้งหรือ3ครั้งตามคนไข้สะดวก ครบ10ครั้งถ้าคนไข้ไม่มีการพัฒนาหมอจะไม่ทำต่อ แปลว่าการรักษาค่ะ เราอาจจะไม่ตอบสนองต่อการฝังเข็ม แต่โดยปกติแล้วครบ10ครั้ง คนไข้จะเห็นว่าดีขึ้น ถ้าคนไข้รู้สึกดีขึ้น ขยับเขยื้อนได้ดีขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้น มืออาจจะมีแรงมากขึ้น พูดได้ชัดขึ้น ขาขยับได้มากขึ้น เราสามารถทำต่อเนื่องได้จนกว่าคนไข้จะพอใจ หรือจะเป็นปกติแบบที่เขาโอเค แต่ 1 เดือนแรกค่ะ ประมาณ 10 ครั้งหมอจะประเมินการรักษาเลย ถ้าไม่ดีขึ้นเราก็ไม่ทำต่อค่ะ
อาครับไม่มีเลี้ยงไข้ยาวๆแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่มีเลี้ยงไข้เพราะว่าถ้าเกิดครบ 10 ครั้งแล้วคนไข้ไม่แบบดีขึ้นไม่พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นตัวคนไข้เองค่ะ 1 เสียทั้งตังค์2เจ็บทั้งตัว ถ้ามันไม่ดีขึ้นตัวหมอเองก็ไม่อยากทำตัวคนไข้เองก็ไม่อยากทำทั้งตัวหมอและตัวคนไข้ก็หมดกำลังใจค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมีกรอบระยะเวลาของการรักษาคือครบ
ครับ อืม
10 ครั้ง เราดูเลยค่ะ ว่าเขาพัฒนาไหมถ้าพัฒนาเราถึงจะมีการรักษาต่อ
ครับกรณีของการฝังเข็มเพื่อรักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตเนื่องจากสโตรกเนี่ยคือเป็นการให้โอกาสร่างกายของคนไข้ได้ฟื้นฟูในระยะเวลาไม่เกิน2เดือนเนี่ยเราจำกัดเฉพาะสโตรกอย่างเดียวไหมครับสมมุติคนไข้โดยเฉพาะผู้สูงวัยเนาะเกิดล้มแล้วก็มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงตรงนี้เนี่ยการฝังเข็มช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ค่ะ แบบนี้ยิ่งได้ผลดีกว่า
อืม
stroke อีกนะคะ เพราะว่า stroke เนี่ย จะเป็นโรคที่รักษายาก เพราะมันเกิดจากเส้นเลือดในสมองเลย ส่วนการล้มแบบที่คนแก่ล้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วอ่อนแรงส่วนมากค่ะ ก็จะเกิดจากกล้ามเนื้อ
ใช่
ไม่ได้แบบมีกระดูกแตกหักอะไรค่ะ ถ้ากระดูกไม่แตกไม่หักเป็นจากกล้ามเนื้อนะคะ รู้สึกล้มแล้วเจ็บปวดแบบนี้ยิ่งได้ผลดีค่ะ ประมาณ 3 ครั้งค่ะ คนไข้ก็จะเริ่มเห็นเลยค่ะว่าแบบเอ้ยมันปวดน้อยลง
อืม
มันปวดดีขึ้น ฝังเข็มเขาจะมีแบบอย่างหนึ่งที่บอกก็คือโรคที่เป็นแบบฉับพลันจะได้ผลดีมาก พอเป็นปุ๊บฝังปุ๊บจะได้ผลดีมาก ถ้าเกิดอย่างปวดข้อบ่าไหล่ บางคนการันตีตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย ถ้าปวด แล้วไม่ค่อยได้รักษาแล้วเป็นแล้วมาเลย ผลดีมากค่ะ ครั้งแรกก็เห็นผลเลย แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นโรคเรื้อรังเช่น สมมุติเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดแบบอ่อนแรงของคนแก่ที่เป็นมาแบบ 10 ปี 20 ปีไม่ได้รับการรักษาอันนี้ผลก็จะช้าค่ะเพราะว่าฝังเข็มเนี่ยเขาจะมี
อืม อืม
reflex ที่เร็วมากกับโรคที่เป็นแบบฉับพลัน
ครับ
พอเป็นปุ๊บทำปุ๊บเนี่ยบางคนหายเลยตั้งแต่ครั้งแรก
โอ้มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นอะไรที่ศาสตร์นี้เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากทุกคนลองมารับการรักษาหรือลองมาทำความเข้าใจกับเขาก่อน
อือฮึ ครับ
แล้วจะรู้สึกว่ามันดีค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายบางคนเพิ่งจะทราบข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นสโตรกเนี่ยนะครับก็มาฝังเข็มเพื่อ ดูแลเรื่องของอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้2ก็คือ กรณีคนแก่ล้มก็เอามาฝังเข็มเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายได้ในเวลาสั้นๆนะครับ
ค่ะ
มีเวลาให้เวลาทองอะเวลาให้เท่าไหร่สมมุติล้มไปแล้วเพิ่งรู้อะแต่ว่ามันเลยเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ยยังมาได้หรือเปล่า
มาได้ค่ะ มาได้ทุกคน แต่ว่า ยิ่งเร็ว งั้นหมอจะพูดว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนานแค่ไหนสามารถมาฝังเข็มได้แต่พอยคือยิ่งเร็วยิ่งดี
อืม ครับ
เร็วเท่าไหร่หายเร็วเท่านั้น เป็นนานเท่าไหร่ก็ใช้เวลาระยะเวลาในการรักษานานเท่านั้น
อา
เวลาทองทุกคนมีหมด ขอให้ได้รักษา ดีกว่าเป็นอย่างนี้ทั้งชีวิต เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเร็ว ผลการรักษาก็ยิ่งดีแค่นั้นเองค่ะ
อืมรีบเป็นรีบมา
รีบเป็นรีบมา ยิ่งเร็วยิ่งดี
ยิ่งเร็วยิ่งดี ครับฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่มีคนไข้หรือว่ามีญาติพี่น้องนะครับหรือแม้แต่ตัวท่านเองที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ถ้ามีอาการเหล่านี้แวะมาที่คลินิกได้เลย
ถ้ามีอาการมาหาเราก่อน ใช่ค่ะมาหาเราก่อนค่ะก่อนสิ้นหวังแล้วจะรู้เลยค่ะว่าแบบเรายังสามารถพัฒนาแล้วก็ดูแลร่างกายเราได้มากกว่านี้อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งรู้สึกว่าแบบ
ครับ ครับ
หมดอะไรตายอยากเมื่อวานอ่ะพูดกับคนไข้รู้สึกแย่มากเลยเขาจะฆ่าตัวตายเพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นภาระให้กับครอบครัวซึ่งจริงๆมันยังไม่ใช่ภาระค่ะเราลองดูแลตัวเองก่อนเรายังสามารถรักษาได้ค่ะ
ครับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ คนที่ป่วยมากเลยนะครับอยากรู้เรื่องอะไร inbox เข้ามานะครับที่ Smart Radio Thailand ครับเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ได้อีกครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอและลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ